โอ้ยกระโจนนี้โอ้ยเจ็บต้องกระโจนนี้พี่ถือตุ๊กตาบางแล้วนะระวังให้ดี เธอคอยดูสิ น้องก็ต้องถูกตีแต่คราวนี้นั่นวันนาเดินผ่านนงเยาพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางตีนางไม่ลง
น้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้สวยแท้คนนี้ งามยิ่งคนดีใจของพี่นึกรักนางพี่มัวคิดเพ้อนั่งงงเออไม่ระวัง น้องมาข้างหลังหวดก้นโอ้ยไอตัวนี้โอ้ยเจ็บต้องกระจนนี้ พี่ถือตุ๊กตาบางแล้วนะระวังให้ดีเธอคอยดูสิ น้องต้องถูกตีแน่คราวนี้นะนาง เดินผ่านนงเยาพี่แอบเอาตุ๊กตาวางบนละไม้ครั้งนางไม่หนีละพี่ตีไม่ลงรักนางละตีนางไม่ลงมอนตอนผ้าตุ๊กตามาข้างหลังนางเธอไม่คอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตี แต่ปีใหม่ละเดือนมกราพี่คอยควันตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องมา บางกอกนางเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนมี นา นางกอดเข่าละคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยมาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษาหัวใจ ยังห่วงคอยจนล่วงพฤษภา ถ้าทิ้งหนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ผ่านเลยไป ยามเดือนแปดนะฝนปล่อยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจเราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้าพรรษาน้องคง ลืมฟินลืมไอดินกินนา ไปลงอยู่เมืองฟ้าสิงหาถึงกันยาไม่มี อารมณ์ สิ้นเดือนเก้าแล้วเข้าเดือนตุลายันพฤศจิการอมาแลปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยัง รักมันจนธันวาผ่านน้ำลง ถ้าน้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืนบ้านนา
หมดรอบครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอบคุณเครื่องดื่มเย็นๆจากพี่เอกโปรโมชั่นด้วยนะครับที่มอบให้นะครับแล้วก็รางวัลน้ำใจนะครับทุกทีมงานนะครับที่มอบให้กับน้องๆนางรำนะครับทุกทีมเลยทั้ง6ทีมนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับขอบคุณคณะผู้จัดทุกๆท่านขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำแก้วนะครับท่านคณะกรรมการร้านค้าประชาชนทุกๆร้านนะครับมีงานดีๆแบบนี้อีกก็ไปประดับด้วยกันนะครับในงานมงคลทุกๆงานทุกๆวัดด้วยนะครับโดยทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ป1975นะครับกับวันนี้นะครับวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment น้องๆนางรำสาวสวยทั้ง6ทีมนะครับขอบคุณด้วยขอบคุณทุกๆ FC เลยนะครับขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับรอบนี้นะครับขออนุญาตเป็นรอบบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะครับนะท่านใดที่มีบัตรเหมาเตรียมตัวรอบหน้าเดี๋ยวเราเหมาให้นะครับท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วนะครับขึ้นได้เลยนะครับขึ้นได้ ทุกทีมเลยนะครับถ้ามีบัตรมีตั๋วแล้วใบละ20 บาทเท่านั้นนะครับบัตรเหมา100 บาทบัตร VIP 150 บาทนะครับปักหมุดกันอยู่ตรงนี้นะครับวัดถ้ำแก้วนะครับค่ำคืนสุดท้าย6คณะ6เวที กับทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment โดยเฮียอรุณอินทจรนะครับติดต่องานแสดงนะครับที่เบอร์โทร 0819417517 นะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับบัตรธรรมดารอบนี้เริ่มต้นกันก่อนในจังหวะรำวงครับ
พี่นี่มีความสุขสนุกกับสาวบ้านนา รักกันนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแรงเราช้าพิจารณาน้ำตาลขอแต่เพียงได้เห็นหน้า
เอาขอแต่เพียงได้เห็นหน้า
ยามพี่ไม่มาได้เห็นหน้าหายพลันโน้นและจันละกระจางดุจดังระเวียงวังเทวา สวยงามนักหนาเหล่านางฟ้าคงจะเคียงคู่กัน เห็นละมันแล้วดีอ้อมแขนของพี่ก็ใจน้องนุครานขอแต่น้องเป็นของพี
เอาข่อแต่น้องเป็นของพี
ฟัง่สิคนดีฟังพี่รำพันแม้และถึงวันประนาพี่จะพาละน้องไปทำบุญ น้องจงเคยนุนสร้างผลบุญเราตักบาตรรวมขัน น้องจับมือพี่มือต่างสองเราถือสารพีเดียวกัน อธิษฐานสก่อนเจ้า
เอาอธิษฐานสก่อนเจ้า
ว่าขอให้สองเรารักชั่วชีวันแม้มันเป็นบุญพี่ที่คนดีเจ้าตอบว่ารักแสนซื่อยิ่งนักอ้อยอรักรักจนสุดประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วกลับย้อนไปถึงน้องที่ฝัน
เต็มปากเต็มปาก
ฝันแล้วว่าน้องมันหนุนตัก
เอาฝันว่าน้องนั้นหนุนตา
ที่ใต้ร่มมารักอีตอนเมฆบางจาน
เต็มปากเดี๋ยวเคี้ยวก่อนขออนุญาตเคี้ยวแป๊บหนึ่ง เชิญ
แม้มันเป็นบุญพี่ที่คนดีเจ้าตอบว่ารักแสนซื่อยิ่งนักอ้อยอรักรักจนสุดประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วกลับย้อนแล้วไปถึงน้องที่ฝันฝันแล้วว่าน้องนั้นหนุนตัก
เอาฝันว่าน้องนั้นหนุนตา
ที่ใต้ร่มมารักอีตอนเมฆบางจาน
รอบนี้ก็ยังจังหวะกันสักช่วงในจังหวะโกลชานะครับ
มองดูที่นั่นแล้วพระจันทร์สวยเด่นรูปวันเพ็ญและสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณว่ายายกับตาละทำนาสองคน
เอายายกับตาละทำนาสองคน
ตัวของพี่น่ะมันคนระยะถ้าไม่มีแต่จิตแนบกมลถ้าได้น้องไว้เพียงสักคนมีหรือจนก็เพียงน้ำใจ
เอามีหรือจน ก็เพียงน้ำใจ
โอ้ดอกเอ
เจ้าดอก๋เอ้ย
ยเจ้าดอกสวาด
เจ้าดอกสว่า
ที่รักใจจะขาดโอดวงใจรักใจจะขาดโอดวงใจที่ไม่ไปจากน้อง
เอาไปจากน้อ
จะอยู่คู่แก่เท่าไม่เท้ายอดอ่อนก็น้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอ
ง เท่านี้ก็พอ
โอ้ยรอรอบอกตามตรงละคิ้วโก่งจงรอพี่ก็จนไม่มีเรือนหอรอรักพี่มีเพียงหัวใจ
รอรักพี่มีเพียงหัวใจ พี่น้อยบอกว่ามีแค่นั้นยังอุตส่าห์จะโชว์อีกนะแค่นี้
มีเหลือน้อยเอง เอ้าดูที่นั่นละพระจันทร์สวยเด่นดูวันเพ็ญละสวยเด่นงามตาที่กันจันทร์นั้นโบราณว่ายายกะตาละทำนาสามคน
เชื่อ ยายกับตาละทำนาสามคน
ตัวของพี่น่ะมันคนระยาดขาดเพียงมิตรและชิดแนบกมลถ้าได้น้องไว้เพียงสักคนมีหรือจนก็เพียงน้ำใจมีหรือจนก็เพียงน้ำใจ
ก็เพียงน้ำใจ
เอาดอกเอ้ยไม่ดอกสวัสดที่รักใจจะขาดเอาดวงใจที่รักใจจะขาดเอาดวงใจที่ไม่ไปจากน้อง
เอาพี่ไม่ไปจากน้อง
จะอยู่คู่แก่เท่าไม่เท้ายอดทองก็น้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอ
เท่านี้ก็พอดิ
บอกตามตรงน้องคิ้วคงจงรอพี่ก็จนไม่มีเรือนหอรอรักพี่มีเพียงหัวใจ
รอรักพี่มีเพียงหัวใจ
แค่นี้แค่นี้นะ
เอาว่ารักแค่นี้รักแค่นี้
แค่นี้
ทิ้งท้ายในจังหวะสามชากันบ้างนะครับกับรักร้องสาวประจำทีมงานนะครับน้องวุ้นเส้นวุ้นเส้น
วันก่อนเป็นมารีวันนี้วุ้นเส้นอีกแล้วเหรอ
บินตรงมาจากกรุงพนมเปญนะฮะ
มาไกล
น้องแนทเอ้ยน้องแนท บอกเสียลืมนักร้องสาวแล้ว ปล่อยเสียมาให้นักร้องสาวมั่ง
อุ้ย
ลืมนักร้องสาวได้อย่างไรนะ
นั่นน่ะสิลืมหนูได้ยังไงคะเนี่ย
ขอบคุณเสียด้วยนะครับ
โอ้โห อีกหน่อยไม่ได้เหรอคะ
นี่ ไม่ธรรมดาเว้ย
เอาขอบคุณค่ะ อาจารย์ ขอบคุณค่ะขอบคุณป๋า
ขอบคุณเสียด้วยนะครับขอบคุณทีมจันแก้วด้วยนะครับนะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณทุกทีมเลยนะครับน้องโบนภาพรสันแก้วเมืองเพชรนะครับขวัญชัยตันกงเพลินพิษนะครับแล้วก็พรพรหมนะครับนะทุกทีมเลยนะครับรวมไปถึงเพชรโสภาด้วยนะครับ ใจเย็นๆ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 ใจเย็น
เอากลับบ้านด้วยเลยไหมคะป๋า
ใจเย็น อันนี้เขาเรียกห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย
โอ้โห
ขอบคุณเสียด้วยนะครับที่ไม่ลืมอาจารย์นักดนตรีรุ่งอรุณ Entertainment นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กับนักร้องสาวไม่ค่อยจะสวยประจำทีมงานนะครับ
ก็สวยได้แค่นี้แหละพี่เอ้ย
แล้วก็หัวช้าด้วยหัวช้าด้วยนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้ นะครับทุกๆทีมงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดชาโชติกรุ๊ป1975 ทีมของพี่ปานพี่แกงนะครับทีมของพี่สุภาพนะครับทีมนะครับของป่าแดงนะครับนะทุกๆทีมเลยนะครับขอบคุณนะครับ I love you เช่นกันนะครับทุกๆทีมเลยนะครับทุกๆทีมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับกับงานตันกงฟู้ดแฟร์นะครับในวันที่ 16 ถึง 23 นะครับยังอยู่กันในเดือนสิงหาคม 2568 นะครับนะที่ลานของโรงเรียนวัดตันกงนะครับรวมไปถึงเดือนหน้ากันยายนนะครับ 1-7 ที่วัดวังบัวนะครับไปปิดทองทำบุญกันหลวงปู่จามนะครับวัดวังบัวนะครับนะวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับนะมีรำวงย้อนยุคทุกค่ำคืนเลยขอบคุณพี่ๆช่างภาพพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับเจ้าของสถานที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัด ถ้ำแก้วนะครับก็รอบนี้นะครับขออนุญาตไปทางบัตรเหมากันบ้างนะครับ2ใบแรกนะครับมาจาก FC ของน้องนัตตี้จันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมามา2ใบนะครับแล้วก็ FC ของ อันนี้จันแก้วเหมือนกันน้องอะไรพี่อ่านไม่ออกจริงๆต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเขียนวัดแล้วกันนะครับขอบคุณด้วย2ใบนะครับ FC ของน้องโบนะครับเหมา3ใบนะครับช่างดำ FC ของน้องโบนภาพรเหมามาอีก2ใบ FC ของน้องครีมนะครับเหมามา2ใบนะครับทีมของน้องโบนภาพรนะครับแบทแมนอัศวินนะครับ FC ของขวัญใจตันกงนะครับเหมามา1ใบ FC ของน้องมิวนะครับขวัญใจตันกงเหมามา1ใบนะครับและอีก6ใบทั้งหมดนะครับ FC ของน้องมิวมิวพรพรหมเมืองเพชรจากพี่นันคนดีคนรักเดียวจังหวัดนนทบุรีเหมาให้6ใบด้วยกันนะครับทีมของพรพรหมเมืองเพชรนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับแนะนำกันขึ้นมาเป็นบทเพลงร่วมสมัยเราจัดให้ในรอบนี้เพื่อนๆขึ้นได้ทุกคนนะครับร่วมสนุกได้ทุกเวทีครับ
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แกนี่เนาะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แกนี่เนาะน่ะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแกนี่เนาะของแท้แท้ว่าแกโคเทแกเทที่สุดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดเอาแกโคเทแกเทที่สุดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดเอาแกเทจริงยังเปิดเลยเรนังตังเดงยังเปิดเลยชักกระโปรงเด้งขอให้บอกเลยโกของจริงอ้าวของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะ
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะ ของแท้แท้ว่า
กูจะของจริงกูจะของแท้มึงโดนโดนส้นตีนกูแน่กูชีแชกูชีแชมึงโดนโดนชีมนากูจะแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูจะของแท้ของจะมาดูไว้เฮ้ยเฮ้ยของจริงแม่เรามึงก็ดูทั่วกูทีมนามึงมึงจะมารั่วพี่คนยิงกระทงเอ้าโดกระแทกโดนชีมนามึงแล้วก็ดึงมากระแทกหน้าแทกหน้าน้องไปทีมมากระแทกหน้าวันหน้ามันก็โยกระแทกหน้าวันหน้ามาลุกมากระแทกหน้ากระชอกกระชอกกระแทกกระโทกกระชากกระโชกกระแทก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
เฮ้ยเฮ้ย ของแท้ใช่ปะ โซโล่ รัวสมัยสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับผมในรอบนี้นะ สนุกสนานกันทุกคนนะครับผม แกนะของแท้อะแต่บอกว่าแกไปของแกอะฉันก็เลยขอตังค์ฝากแกอะขอตังค์200ให้มาแกอะอยู่ในแกซอนสมบัติแน่ว่าแกจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะก็บอกฉันให้ฉันก็มาดูอะถ้าอันเป็นก็ไปต้องซามูละฉันนอนอยู่ในสตูแกรู้ว่าพนักของแท้เรื่องมนต์เล่มเมฉันประกอบแน่อาสามาเป็นสิบฉันเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันโฆษณาแย่ของแท้ของแท้จะรักของแท้จะรักของแท้
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่า
แกนี่เนาะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แกนี่เนาะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แกนี่เนาะเนาะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแกนี่เนาะของแท้แท้ว่า เยอะ มาเฮ้ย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  ของแท้แท้ว่า โยกย้ายกันต่อกันน้องสาวแล้วกันนะครับผมเอิญอาเนี่ยนะ
เด้งห้วยเด้งเด้งเด้งเอง
เอาโยกวายสายาว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
มันรำมันทมนะเจ็บระบงระทมหรือไทยมันอ่อนระทุกไปช้างใจประบูเสาหอสีเขาเรือนหอเคลื่อนไหวในงานบันดังสถานสันล่างทางและคนไอจึงทกเป็นอกสะเทือนเครื่องนี้เส้นเขาแท้ๆเลย ของคงสีขาดของคงสีของกันก็ออยและสีเหตุกันโลดของว่าอยากนึกภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาเอวสะเดอสัมไว้ได้ขึ้นสวรรค์และสันแต่เอิญไอแดเด้อยังเธอมีแห่งไอคิดทอดไอแดเด้อ ยอมเธอกอดกันกับเขา ไอคือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิญไอแดเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา อันชื่ออายเบาเบาแต่เด้อยามเธอมีแค่จะเบาเงินฐานะตะกรอบนลังเขาวางใจน้องมาแต่บ้านบ่ถึงเงินเขากล้วยแม่ก็เลยแกว่ง เงินไอ้บ่ฐานะตะทานบ่ลังบ่ใหญ่มามีเอหย ให้เราเอาใจขึ้นกับเจ้าบ้าบุญของมาแต่ง มือแรงนี้ละเอาสิเปิดฉากทำการแสดงกินกับเจ้าจนซ้อมแจงเราจะไม่แสลงใจ แต่ตีเมียขึ้นแต่เมียลืมไอได้ได้ขึ้นสวรรค์รำไรเอินไอได้เด้อยามเธอเมียที่ทอดไอได้เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอคือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลเอินไอได้เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา อันเสืออายเบาเบาแต่เดืออายามเธอมีแหง โย เฮ้ยเฮ้ย คิดฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา อันเสืออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห่จะบอกเงินอาตากะลอบัลลังก์ระวังใจน้องมาแต่บางบาดึงเธอกล้วยมันก็เลยแกว่ง เงินไอ้บอลอาตาพางบัลลังก์บ่ใหญ่มามีเอยังให้เราเอาใจขึ้นกับเจ้าบ้าบุญของมาแต่ง มือแรงนี้นะเอาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจงแต่จังไม่แสลงใจ แต่ดีมีแห่ตั้งแต่พี่อย่าลืมไอ้ได้เด้อคือสวรรค์รำอะไรเอินไอ้ได้เด้อยามเธอมีแห่คิดฮอดไอ้ได้เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอ้ได้เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา อันเสืออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหงอันเสืออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหงมีแหง สู้สู้ ซิ่งซิ่งกันหน่อยก็ย้ำแล้วกันย้ำแล้วกันเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
เราเพชรพันละน้องอาสาละปิดแบนแบนมันละปิดแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ใส่ละเพชรพันละน้องอาสาละปิดสัก120ปิด130 เอาให้น้องพอใจถึงรู้พี่แม่แรงสามไม่ยอมให้ใครแซงที่เอาไว้ซื้อใหญ่ขอให้น้องนั้นเราฉันเราไปจะพันน้องสันเราไปแหวนแหวนแหวนเราไปแบงแบงแบง มารวมวงรักกับเราสองคน
ไปจ้า
ฉันเป็นน้องมาสอนมอสายฉันเป็นน้องมาสอนมอสายจะไปที่ไหนรู้ไกลๆจะไปที่ไหนรู้ไกลๆฉันอยากว่าพี่จะได้ไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอสายแค่น้องมาสอนมอสาย น้องสอนพี่บิ๊ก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  น้องสอนพี่บิ๊ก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  เราไปจะพันละน้องสันละเป็นแหวนแหวนแหวนละเป็นแบนแบนแบนไปกับหมอเธอฉันละไปจะพันละน้องสันละเป็นสัก120เป็นก็130เอาให้น้องพอใจถึงรู้แม่แรงชาไม่ยอมให้ใครแซงที่เอาไว้เสียใจละก็ให้น้องนั้นก็ใจละไปจะพันละน้องสันละเป็นแหวนแหวนแหวนละเป็นแบนแบนแบน มารวมวงรักกันเราสองคนไป
พาไปไหนดีคุณพี่จ๋า
เดี๋ยวตัว
มาจ้า
บิดเข้าบ้านเราบิดเข้าก่อนเราบิดตู้สูงก็บิดตู้สาวบิดไฮโลบิดลูกตาบิดปลาทูแล้วก็บิดปลาเจ้าบิดกาบาบิดกามือเจอจะเชยแล้วก็บิดกาพื้นเราบิดโบท็อกแล้วน่าจะกินเราบิดแล้วลดแล้วสอรี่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 ตำรวจก็บิดคนนั้นก็บิดคนนู้นก็บิดคนนี้ก็บิดเดี๋ยวพาไปบิดได้ชอบ
ฉันเป็นน้องมาซ้อนมอไซค์ฉันเป็นน้องมาซ้อนมอไซค์จะไปที่ไหนรู้ไกลๆจะไปที่ไหนรู้ไกลๆสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 
หมดรอบครับขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม
ผมเคลียร์กับนักเต้นแป๊บ มีคนผิดกฎนะครับกินขนมเบื้องบนเวทีนะครับ
อย่าไปยอมแกะมากินบ้าง
หลักฐานคามือหลักฐานคามือ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เขาไปอยู่ตรงไหนมาทำไมเขาเพิ่งตื่นหรือว่าอ๋อเพิ่งมานะครับไปประชุมอาเซียนมาวันนี้
รับ
นะครับสวัสดีนะครับเจ้าของแฟนเพจนะครับรำวงหวานเจี๊ยบด้วยครับนะใครดูเก้าอี้ให้พี่เขาหน่อย เก้าอี้ไอ้ที่ว่า3ตัว50มาเก็บตังค์ที่พี่เขาด้วย นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกๆทีมงานทุกๆแฟนเพจเลยนะครับนะปักหมุดกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะครับมาลัยน้ำใจที่มอบให้สดๆหน้าเวทีนะครับขอบคุณทีมงานของเดชาโชคกรุ๊ป1975นะครับนะโดยเฉพาะนะครับ คุณหนูนะครับคุณเอกโปรโมชั่นนะครับมอบงานดีๆให้กับทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่ง รุ่งอรุณ Entertainment นะครับกับ
ครับ
ทั้ง ครับทั้ง6ทีมงานด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณพี่อสเมฆสุดรอด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคาราแมอร่อยอร่อยนะครับด้านหลังเวทีนะครับขอบคุณคุณนายด้วยนะครับนะขอบคุณทุกท่านเลย นะครับ ที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับรอบนี้นะครับขออนุญาตไปรอบบัตรธรรมดากันบ้าง นะครับซึ่งรอกันอยู่แล้วนะครับรอบบัตรธรรมดานะครับที่ผ่านพ้นไปก็เป็นรอบบัตรเหมานะครับบัตรเหมาทุกๆใบนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยใบละ20 บาทนะครับเริ่มต้นขอกันขึ้นมาในจังหวะระบำแขกครับ ขอบคุณทีมงานนวลจันทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานมหานครด้วยนะครับ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่แค่กันเคยสุขเคยฝันชิดเชยชวนพากันสุขครำครวญหนาวลมกระบวนรักไกลกัน คำรักพังฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกับคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยเขาคืนวันเวียนเป็นพันให้มันคอยนอนยามละเมอ เธอ อยู่หนไหน วอนลมจ้า